มันมีหลายอย่างเฟอร์นิเจอร์อยากจะให้มาดูเวลานั้นใส่ผ่านใส่อะไรให้ทีเดียวเลย
รอชม คลิปเต็มรอชมคลิปเต็มอันนี้เอาคลิปสั้นกันไปก่อน อัปเดตร้านตาป้อเรา อันนี้ส่งพะเยาป่ะครับ
พะเยาครับ
พะเยา อ๋อ
ค่ารถเนี่ยเขาเอา15,000 ต่อกันได้13,000
โอ้
แต่ของขอสัก13,000ได้ไหม
ยางใหม่หน้าหลัง
ไม่หมดละ
โอ้กี่เดือนแล้วครับเนี่ยคันนี้ อันนี้จะยาวอยู่
นับ 2-3 เดือนได้มั้งแต่คันนี้จะเร็ว
3 เดือนได้นะ อืม
คันนี้มันช้าเพราะว่าช่วงนี้มันหยุดบ่อยอะ
อ
เด็กหืยุดบ่อยไปเกี่ยวข้าวมั่งอะไรต่ออะไรมั่งอะ
ม
แจมหมดแล้วล่ะ
โอ้ยางเนียนเจี๊ยบเลย เอารอชมเร็วๆนี้
ดูที่เก็บแขนกลงแขนกลางเนี่ยใส่ครบหมด
เฟอร์นิเจอร์ครบเลย โอ้โห
ครบเต็มสูตรไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยตามเจ้าของบอกเลยเอาไฟเลี้ยวให้อยู่เสา
ไม่กิ๊บเลย
หลังคา <coughs> เนี่ยดูสไลด์เลย
โอ
เนี่ย้
โอ
เร็ว้
ก็บอกสไลด์ ซ้อนคัน
หางก็รึบเลย
ของนอกมันดีอย่างนี้เอง โอ้ สวิตช์ control อยู่นี่ โอ้ เขาใหญ่ๆเหมือนกับฟอร์ดเลยนะ อย่างเหนียวอย่างแข็ง โอ้ เสียงเทอร์โบอ่ะ เสียงเทอร์โบ ลั่นๆเลย
เจ้าของอยากได้วิทย์อย่างนี้
อยากได้วิวอย่างนี้ ตามสั่งเลย แจ่ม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 
เนี่ยดูไหนแวบเลยไม่ต้องกลัวดู ตรีใหม่หมด เดี๋ยววันโน้นแหละวันอังคารเรามา
ครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้
วันที่ วันอังคารให้ส่ง
วันนี้เอาคลิปสั้นกันไปก่อน เอา เตรียมพร้อมส่งเร็วๆนี้เลย
ดูเทอร์โบนี่
เทอร์โบนะ
เทอร์โบให้ดูหน่อย
ที่หมุนเนียนเก็บเลย โอ้โห
ได้ดูไม่เอี่ยม
โอ้เนียนกิ๊บเลยเนี่ยสีอ่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วงอะคลิปเลย เพื่อนอยากได้ท่อเสียแบบนี้นี่ดูไฟเลี้ยวก็อยากได้แบบนี้ให้ติดอยู่กับเสานี่
ไฟเลี้ยวก็อยากได้อย่างนี้
ให้อยู่ตรงนี้ ก็เลยจัดให้
โอ้ดีใจด้วยนะครับกับเจ้าของใหม่ เดี๋ยวรอชมรีวิวคลิปเต็มอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าผ่านหลังเนาะ
มี
ตอนนี้มันวิ่งโยกไม่ได้เดี๋ยวรอ
โรตารี่ ตัดหญ้า
โอ้
มีครบหมดเลย
ครบหมดเลย